ติดใจคนล้าง อะหยอกเล่น
อ่ะ เออเออเออถามหน่อยถามหน่อยถาม
ครับพี่เร็ว
สมมติสมมติอันนี้เป็นเรื่องสมมติทุกคนอย่าคิดไปกัน
เอาละ
สมมติฟอสบุ๊ก
เอาละต้องเตรียมตัวแล้ว
ครับผม
อ่า
เพื่อน
สมมุติว่าคุณแต่งงานกันอ่ะ
ไป
แต่งงานกันย้ายย้ายมาอยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
จะแบ่งหน้าที่ทำความสะอาดบ้านกันยังไงอ่ะ
คือด้วยจากการที่ผมรู้จักบุ๊กมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับบุ๊กเขาชอบทำทุกอย่างด้วยตนเอง ซักมีเงินขนาดเนี้ยยังซักผ้าเองอ่ะ
เหรอ
เพราะฉะนั้นซักผ้าเนี่ยก็ให้บุ๊กไปเลยสมมุติว่า
จริงจริง
อ่ะอันนี้แบ่งหน้าที่อ่ะสมมติอยู่บ้านเดียวกันปุ๊บ
สมมติว่าอยู่บ้านเดียวกัน บุ๊กก็คือซักผ้าไปเลย
อ่ะ
ซึ่ง ล้างจานเนี่ย
กูล้างจานขอเลยไม่เอา
เนี่ยคือบุ๊กเอาแน่นอนล้างจาน
แล้วใครบอกใครบอก ใครบอก
ก็คือซักผ้าก็บุ๊ก
ซักก็บุ๊กแล้วผม
ล้างจานก็บุ๊ก
ตอนผมไปบ้านบุ๊กอะบ้านห้องเขาจะแต่งสไตล์มูจิมูจิจะโล่งๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องคลีนบ้านก็ต้องยกให้หน้าที่ให้บุ๊ก
อ่าแล้วไม่ทำอะไรเลย
แล้วฟอสทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
นะครับ อยู่หล่อๆไปวัน เป็นเหมือนแบบว่าเป็นถ้วยรางวัลที่แบบว่าเขามองขึ้นมาแล้วก็ในวันที่งานบ้านมันเยอะงานบ้านมันเหนื่อย
อ๋อ
มองหน้าแฟนแต่เออเฮียรู้สึกดีที่แฟนกูหล่อ
เออ
อุ้ย
แต่มันเป็นเรื่องสมมุติ
สมมติสมมติสมมติ
exit สมมุติ
อะไรนะครับไม่รับความคิดเห็นต่าง รับเถอะ
ฉันไม่ได้พูดนะเขาพูดเอง
อ่า
อ่าอ่าได้ได้ได้
เออเป็นรางวัลก็คือทุกอย่างอ่ะบุ๊กทำหมดเลย
เออ
อ่า
เออ
ทำงานบ้านเหนื่อยเหนื่อยมากเลยลงมาข้างล่างเห็นไอ้ฟอสออกไปวิ่งโอ้โหเปียกเต็มตัวโยนเสื้อผ้าใส่บอกอ้าวที่รักออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอ บอกเออเสร็จเสร็จพอดี
ร้อนร้อนร้อนอ่า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบุ๊กเดี๋ยวบุ๊กจะเดี๋ยวบุ๊กจะเป็นสา
เรื่องสมมุติ
เดี๋ยวบุ๊กจะเป็นสามีที่ดีของฟอร์ดเองครับ
เฮ้ย
ไม่ยอม เราไม่ยอม
มันเป็นเรื่องสมมุติ
สมมุติ
เออสมมุติ
อ่า
อ่า
แต่ว่าคุณคุณก็คือเป็นรางวัลให้เขาอย่างเดียว
อ่า
ใช่ไหมแต่เรื่องอะไรเขาก็คือจัดการไปแล้วก็มารับรางวัลได้ที่คุณ
อ่า
อ่า
ได้ครับ
นะครับอืมรางวัลมอบเป็นอะไรฮะ
อะไรนะครับ
มอบเป็นอะไรสมมติว่าวันนี้ซักผ้ามันเหนื่อยๆแบบว่าล้างจานล้างอะไรมันเหนื่อย
เดี๋ยวจุ๊บเหม่งทีนึงสดชื่นเลย เหนื่อยปุ๊บเข้าไปกอดชาร์จแบตเลย
ครับ นั่นไงฟอสว่าแล้วนั่งนั่งคิดเหมือนกันว่า
อะไรนะ
เขาเขาเขา
เขาต้องการภาพจำลอง
อ่า
แต่เรา ไม่ทำ
เออ ไม่มีเหรอจุ๊บนี้ที่แมคโครมีไหมฮะ
อ่ะจุ๊บได้แต่ว่าเดี๋ยวไปตัดต่อเองอ่ะให้ฟอสจุ๊บจุ๊บแต่ว่าเป็นบลูทูธ
เอออ่ะลองลองทำความสะอาดอ่ะ acting acting แล้วผมชอบการแสดงทำงานบ้านมันเหนื่อยๆเออเออ
อ่ะ ทำงานบ้านมาเหนื่อยมาก ผมไปออกไปวิ่งมาเหงื่อเต็มตัวเลยโหกลิ่นกลิ่นเสื้อผ้าอับมากตอนนี้ ค่อนข้างเหม็นเปรี้ยววิ่งมาสิบโลตอนนี้เจอบุ๊กเข้าเปิดประตูมาอ้าวว่าไงที่รัก
เพิ่งทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเหนื่อยมากเลยฟอส
เหนื่อยมากเลยเหรอ
ขอกำลังใจหน่อยสิ
โอ้โหได้เลยครับที่รักแต่เหม็นเปรี้ยวนิดนึงนะขอเปรี้ยวออกก่อน
เอาบลูทูธบลูทูธบลูทูธอ่ะหอมให้เขาไปตัดต่อเอง อ่ะ
โอเคโอเคนะครับ แม่ผมมือถือสื่อมวลชนเยอะมากเมื่อกี้นะฮะ
ฮะ ไม่เป็นไรฝั่งนู้นถ่ายไว้แล้วครับแม่
เขาฝั่งนี้ไม่เห็นนะครับ
เพราะ งานหลักคือทำงาน
งานลอง
แกล้งสาววาย
อ่ะ
สาววายก็จะบอกว่าแกล้งไปเถอะสาววายอ่ะบาปหนาเดี๋ยวก็รักกันจริง
อ่ะ
อ่า ตายแล้ว
เล่น ท่องเน็ตบ่อยเว้ย
อ่ะ ต้องยกให้เขาใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเรื่องเรื่องเอ่อส่องแท็กส่องอะไรนี่ต้องเขาเลยนะครับผมอ่ะโอเคกลับมากลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริงกันอ่ะกลับมาอยู่โลกความเป็นจริง
อ่าใช่ใช่ อ่า
โลกความเป็นจริงนะครับทุกคน
โลกความเป็นจริง
โอเคนะครับวันนี้คุณสองคนแต่งตัวเข้ากันมากนะครับ
ครับผม
ครับผม
แต่งมาวันนี้มีทั้งเอ่อส่วนที่เป็นสีสันแล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวด้วยนะครับผม
ใช่